คฤหาสน์อสุรกาย ตอนที่แปด
เมื่อยิ้มใสหอบหนังสือประวัติอสูรที่รามหามาให้กลับมาถึงที่บ้าน เธอเดินขึ้นมาบนห้องนอน และตอนนี้ เธอก็นั่งมองหนังสือเป็นเวลานานมาก รูปร่างหนังสือนั้นมีขนาดหนามาก ปกของหนังสือดูเก่า และหุ้มไปด้วยหนังสัตว์ มีตัวอักษรอะไรสักอย่างที่เธอไม่เคยเห็น เมื่อเธอเปิดออกก็พบตัวหนังสือที่เจือจางลงทุกที และมีรูปภาพชายหนุ่มหญิงสาวที่ดูงดงามราวกับเจ้าหญิงเจ้าชายในเทพนิยาย เธอค่อยๆดูทีละหน้า ในนั้นมีตัวอักษรภาษากรีก บรรยายประวัติของหนุ่มสาวสองคนในภาพที่เธอพอจะเดาได้ เธอเริ่มอ่านมันช้าๆท่ามกลางงานนิทรรศการประจำท้องถิ่น ชายหนุ่มรูปงามเดินชมภายในงานพร้อมกับเพื่อนๆอีกสองคนของเขา พวกเขาเดินมาจนถึงในบริเวณที่ขายเครื่องประดับและน้ำหอมสำหรับสตรี แม้ว่าตรงนั้นจะมีสาวงามมากมาย แต่ก็ไม่มีใครเข้าตาเตวิชเลย พวกนายจะพาเรามาที่นี่ทำไม ไม่เห็นมีอะไรน่าสนใจเลย แหมไอเตวิชอย่าทำตัวเป็นผู้จำศีลหน่อยเลยก็รู้ดีอยู่แล้วว่าจุดประสงค์หลักที่พวกเรามางานนี้เพื่ออะไรนะ อย่าไปพูดกับมันเลยแจ็ค พูดไปก็เหนื่อยเปล่า ไหนดูสิ มีสาวงามมากมายให้เราเลือกตั้งเยอะน่ะ นันดาโบกไม้โบกมือไปทางสาวงามเหล่านั้น บรรดาสาวงามมองมาทางพวกเขา แต่หนึ่งเดียวที่พวกเธอสนใจและส่งยิ้มกลับมาให้ก็คือ เตวิช งั้นพวกนายก็อยู่ดูผู้หญิงพวกนี้ไปละกัน เราจะไปดูทางอื่น เตวิชพูดจบก็เดินแยกตัวออกจากเพื่อนมาอีกทางหนึ่ง เจ้าหญิงอันดานีเสด็จแล้ว สิ้นเสียงทหารองครักษ์ ผู้คนต่างหลบหลีกเพื่อเปิดทางให้ขบวนทหารที่กำลังเดินผ่านมาได้ใช้เส้นทางนั้น เตวิชยืนตะลึง เมื่อได้เห็นเจ้าหญิงรูปงามมากกว่าผู้ใดที่เขาเคยเจอมาและเพียงช่วงหนึ่งที่เจ้าหญิงหันมาสบตากับเขา คำว่ารักแรกพบไม่ต้องค้นหาจากที่ไหน ตอนนี้มันได้เกิดขึ้นแล้วในใจของทั้งสองคน ถ้าหากเจ้าหญิงมีความรู้สึกตรงกับข้า ได้โปรดทำอะไรสักอย่างให้ข้ารู้ที เตวิชพูดเบาๆ พอให้เจ้าหญิงอันดานีที่กำลังเดินมาเข้าใกล้เขาได้ยินเสียงนั้น
หวังว่าท่านคงจะรู้ความปรารถนาต่อใจข้าที่มีให้ท่าน
เธอพูดพร้อมกับถอดกำไลข้อมือออกทิ้งลงตรงหน้าเขาเพื่อบอกให้รู้ว่าเธอก็มีความรู้สึกแบบเดียวกับเขาเช่นกันก่อนจะเดินผ่านเขาไป เตวิทก้มลงหยิบกำไลข้อมือที่นางทิ้งไว้ให้ ตั้งแต่เกิดมา เขาไม่เคยเจอใครงดงามถูกตาต้องใจเขาเท่านี้มาก่อนเลย นี่ใช่ไหมเรียกว่าความรัก ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ มันคงจะเป็นรักแรกพบสินะ และทั้งคู่ก็มีโอกาสได้พูดคุยกันจนความสัมพันธ์เริ่มพัฒนามากขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป ทั้งคู่กำลังจะตัดสินใจใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน เพราะความรักที่มีมากมายเกินบรรยาย แต่ติดปัญหาตรงที่สถานะระหว่างชายหนุ่มกับหญิงสาวแตกต่างกันมากเกินไปและเพราะพ่อของนางได้จัดเตรียมเจ้าชายจากต่างเมืองไว้เป็นคู่ครองอยู่แล้วทำให้ความรักระหว่างเตวิทกับเจ้าหญิงอันดานีต้องมีอุปสรรค ยิ้มใสปิดหน้าหนังสือและวางลงบนโต๊ะ หลังจากที่เธอได้อ่านหนังสือเล่มนี้ทำให้เธอมีความรู้สึกหลากหลายเธอเห็นใจความรักระหว่างเตวิทและเจ้าหญิงอันดานี แต่อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาต้องกลายเป็นอสูรล่ะ ใจจริงก็อยากอ่านต่ออยู่หรอกแต่ตอนนี้ความง่วงทำให้ตาของเธอใกล้จะปิดแล้ว เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง ก็พบเมฆฝนที่กำลังตั้งเค้า เพียงไม่นานฝนก็ตกลงมา เสียงคำรามของท้องฟ้าดังก้องเหมือนเสียงอสูรร้ายที่หมายเอาชีวิตทุกคน ฟ้าแลบ น่ากลัว เสียงลมพัดอื้ออึงคล้ายเสียงวิญญาณที่กรีดร้องยิ้มใสลุกขึ้นกำลังจะเดินไปปิดหน้าต่าง แต่พลันสายตาของเธอก็ไปสะดุดเข้ากับร่างของใครบางคนที่อยู่ท่ามกลางสายฝน
พี่โกมิน
เธอเรียกชื่อเขาออกมามือที่จับหน้าต่างหยุดชะงัก ไม่รู้อะไรทำให้เธอคิดว่านั่นต้องไม่ใช่เขาอย่างแน่นอนเพราะโกมินเคยบอกเธอว่า หลังตะวันตกดิน เขาจะนอนหลับไป อสูรในร่างโกมินเงยหน้าสบสายตากับเธอเธอจ้องกลับอย่างไม่กลัว แล้วอยู่ๆเธอก็ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ เธอพยายามจะปิดหน้าต่างแต่มือของเธอก็ไม่สามารถทำตามคำสั่งของสมองได้เลย เพราะเขา ต้องเป็นเพราะเขาแน่ๆ มาสิยิ้มใส ลงมาหาพี่สิ เสียงของเขาดังเข้ามาในหัวของเธอโดยที่เขายังไม่ได้ขยับปากพูด
ไม่ ฉันไม่ลง เราต่างคนต่างอยู่เถอะนะ
ยิ้มใสตอบกลับความคิดนั้นในใจ เพราะเธอไม่สามารถขยับปากเปล่งเสียงออกมาได้ เธออยากจะช่วยพี่ไม่ใช่เหรอ ลงมาสิ ลงมา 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 เสียงนั้นดังก้องกลับไปกลับมาจนเธอเริ่มปวดหัว
ไม่ ฉันไม่ไปกับคุณ คุณไม่ใช่พี่โกมิน
เสียงหัวเราะเยือกเย็นดังขึ้นท่ามกลางสายฝน ก่อนที่ร่างนั้นจะเปลี่ยนเป็นอสูรร้ายหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัว แม้ว่าเธอจะรู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นใคร แต่เมื่อเจอเข้ากับตัวขนาดนี้ เธอก็ยังไม่ชินสักที ยิ้มใสรวบรวมกำลังที่มี รีบดึงหน้าต่างปิดเข้ามา แต่ก็ช้ากว่าเจ้าอสูรร้าย มันกระโจนขึ้นมาตะครุบคอเธอไว้
อยู่ดีๆไม่ได้ใช่ไหม
ปล่อยนะ
เธอพูดด้วยเสียงกระท่อนกระแท่น เพราะใกล้ขาดอากาศหายใจลงทุกที ยิ้มใสมีสีหน้าไม่ค่อยดี เพราะเจ็บจากแรงบีบของอสูร
กลัวแล้วเหรอไหนว่าเจ้าจะช่วยโกมินไงล่ะ
ทำไมคุณต้องทำร้ายทุกคนด้วย
ข้าไม่มีทางทำร้ายใครก่อน นอกจากใครจะเข้ามารุกล้ำพื้นที่ของข้า
แล้วที่ผู้หญิงพวกนั้นตาย ไม่ได้เป็นฝีมือของคุณหรอ
มนุษย์ผู้หญิงพวกนั้นคืออาหารของข้าต่างหาก ความทะเยอทะยานไม่รู้จักพอ จะนำพาพวกนางมาให้ข้า
แล้วทำไม คุณต้องใช้ร่างพี่โกมินด้วยล่ะ
มันไม่ใช่เรื่องของเจ้า ถ้าเจ้ายังไม่อยากตาย ก็อย่าเข้ามายุ่งกับเรื่องนี้ ออกไปให้พ้นจากชีวิตของโกมิน
ฉันจะช่วยพี่โกมินให้พ้นจากอสูรร้ายอย่างคุณให้ได้
ถ้างั้น เจ้าก็เตรียมตัวตายเสียเถอะ
อสูรร้ายพูดจบ ก็เตรียมจะฝังเขี้ยวลงบนลำคอของยิ้มใส ยิ้มใสร้องกรีดออกมา เธอพยายามดิ้นรนให้หลุดจากอุ้งมือของมัน คมเขี้ยวของมันใกล้ถึงลำคอของเธอมากขึ้นทุกที ยิ้มใสหยุดดิ้นรน เธอหลับตา กลั้นใจเตรียมรับสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้น แล้วภาพของใบหน้าชายหนุ่มคนที่เธอคิดถึงก็ลอยเข้ามาในหัว
พี่โกมินคะ ยิ้มคงไม่มีโอกาสได้เจอพี่ ได้บอกความรู้สึกกับพี่อีกแล้วล่ะ
เธอพูดประโยคนั้นในใจ และในเสี้ยวนาทีที่เธอรู้สึกเจ็บ เพราะคมเขี้ยวของอสูร เสียงทุบประตูหน้าห้องนอนดังอย่างแรง พร้อมกับเสียงเรียกของแม่เธอ ยิ้มใสดิ้นรนจนเป็นอิสระจากเงื้อมมือของอสูร เธอรีบวิ่งไปเปิดประตูห้องทันที
เป็นอะไรหรือเปล่าลูก แม่ได้ยินร้องเสียงดังเชียว
ยิ้มใสหันกลับไปมองที่หน้าต่าง ก็พบเพียงความว่างเปล่า เธอถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก เธอหันกลับมา เห็นสายตาเป็นห่วงของแม่ ก็นึกหาเหตุผลว่าจะบอกแม่ของเธอยังไงดี ถ้าพูดความจริงออกไป แม่ของเธอต้องไม่เชื่อแน่เลย
คือ คือว่า หนูแค่ฝันร้ายเฉยๆค่ะแม่ ไม่มีอะไรหรอก อ้าว แล้วนั่นคอไปโดนอะไรมาส สงสัยตัวอะไรกัดตอนหนูหลับนะคะ ทำไมไม่ปิดหน้าต่างล่ะ ฝนลมแรงขนาดนี้ เดี๋ยวก็ไม่สบายหรอก
นางพูดพลางเดินไปปิดหน้าต่างให้ลูกสาว
แล้วนี่ ให้แม่นอนเป็นเพื่อนไหม ไม่เป็นไรหรอกค่ะแม่ หนูนอนคนเดียวได้ งั้นก็ตามใจลูกแล้วกัน รีบนอนซะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นไปสอบไม่ไหว
สองแม่ลูกกอดกันด้วยความรัก ก่อนที่แม่จะเดินออกไปโดยไม่ลืมปิดประตูลง ยิ้มใสทิ้งตัวลงบนที่นอน เธอไม่กล้าที่จะหันมองไปทางหน้าต่างอีก เพราะกลัวจะเจอกับเจ้าอสูร ถ้าแม่ของเธอไม่มาช่วยไว้ ป่านนี้เธอคงกลายเป็นซากไปแล้ว ตอนนี้มันคงไม่ง่ายซะแล้วสิ ในการที่จะช่วยโกมินให้พ้นจากการครอบงำของอสูร จากนี้ไปชีวิตของเธอคงจะไม่สงบสุขอีกต่อไป แต่ทำไงได้ล่ะ ก็เธอขึ้นขี่คอยักษ์แล้วนี่ ลงมาก็ตาย ไม่ลงก็ตายเหมือนกัน เพราะฉะนั้น สู้ไปจนถึงนาทีสุดท้ายดีกว่า ยังไงก็มีโอกาสชนะ ถึงแม้ว่ามันจะเหลือน้อยนิดก็ตามฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่องปลุกผีได้สร้างสรรค์เรื่องหลอนมาเสิร์ฟให้ท่านถึงที่ ขอขอบคุณเรื่องเล่าจากความทรงจำของชีวิต ในช่วงนี้ช่องปลุกผีขอลาไปก่อน สวัสดีครับ